สวัสดีครับพบกับผม Fenrirwolfen กับ Amnesia The Dark Descent Part 6 จริงๆนะครับ หลังจากที่ผมได้มั่ว part ไปประมาณ 2 รอบแล้ว ทำไมห้องนี้มันมืดอย่างนี้ ทำไมเพลงมันน่ากลัวขนาดนี้ แล้วเราก็เข้ามาในห้องCellar Archive อะไรสักอย่าง แม่งหยุดร้องได้แล้ว แล้วเราก็จะทำการเดินต่อในน้ำ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ มันคืออะไรอะ โอเค กูว่าเมื่อกี้มันน่ากลัวดีนะ เน่ ไม่มีตัวด้วยอ่ะ โอ้ fuck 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 what do I do now โอเค มันมีกล่องตามทางเต็มเลยนะครับ สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้คือ ออกไปจากที่นี่ได้ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นของผมอาจจะเสียงเบานิดนึง เพราะว่าผมกลัวผู้จัดการหอแม่งด่ากูอีก โอเค มันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง ซึ่งกูมองไม่เห็น มันอาจจะเป็นปลางี่เง่าอะไรสักตัวหนึ่งก็ได้ แต่ fuck hello where are you hello hello เยี่ยมไปเลยนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนู้นด้วย เพราะฉะนั้น กูไปทางนู้นได้ไหม No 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 stop it ตอนนี้ตะเกียงกูยังเหลืออยู่ เพราะงั้น ไปเลย Fuck that มันอยู่ตรงนี้แล้ว มันคือตัวอะไรกูไม่เห็นนะครับ ข้างหน้ามี สโมกเล็กๆน้อยๆ อิว กูเสียงดังไปแล้วนะครับ Baby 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 โอ้ นั่นมันอะไร นั่นมันทางตัน ชีหายแล้วกู โดดกลับไปได้ไหมฮึบ ตะเกียงกูจะหมดไหมเนี่ย ลองวิ่งเข้าไปดิ กูยังไม่เห็นตัวมึงเลยอ่ะ น่ากลัวไปนะ นี่คืออะไร นี่คือน้ำยาเติมเลือด เลือดกูโอเคไหม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่านหนังสือไป อ่านหนังสือไปอีกเล่ม มึงกลับบ้านไปอ่านหนังสือไป นี่ แม่งทำไงได้วะ โอ้ fuck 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 me fuck me Damn it what do you want from me ตรงนู้นมีกล่องเล็กๆกล่องหนึ่ง No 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 ออกไป กลับไปอ่านหนังสือไป อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู สัตว์เอ้ย เชี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยตรงนี้ ในห้องนี้มันต้องมีอะไรบ้างเด้ อุ้ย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  No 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 I have a book อุ้ย เห็นอะไรบางอย่าง ลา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  Fuck this I hate you I hate you แล้วไงวะ ตะเกียงกูจะหมดแล้วเนี่ย กูปีนตู้หนังสือได้ไหม No ปีนไม่ได้ด้วย มีหนังสืออีก เฮ้ โอเคในห้องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะงั้นกูจะรีบไปละ ไม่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  ไม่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  อี Fuck fuck this โดนควันนี้จะเป็นอะไรไหมเนี่ย ฮึจึ๊บ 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 มันต้องมีทางไปสิมันมีกล่องตามทางเนี่ย มันมีประตู มีเนื้อเยื่อ โอ้ยแม่งหนัก ฟ้าเปิดประตูให้กูหน่อยเด็เปิดให้หน่อย Damn it เย้ อ๋อมันมีสวิตช์ในห้องนั้นใช่ไหม เยี่ยมไปเลย ผมเป็นโรคกลัวน้ำผมเป็นหมา <coughs> เสียงดังเสียงดัง ตราบใดที่กูไม่ลงน้ำกูจะไม่เป็นไรใช่ไหม ตะเกียงกูหายไปครึ่ง แล้ว เดินเข้าห้องไปมึง อย่ามายุ่งกับกู สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย Mommy Mommy I am afraid. Get away from me. Get away from me. Damn it. ตราบใดที่กูไม่ลงน้ำกูจะไม่เป็นไร กูจะไม่เป็นไร กูเป็นแล้วกูเป็นแล้วกูเป็นแล้ว เจ็บไหม A wound is bleeding quite badly. กูเลือดไหลอยู่เพราะงั้นฮีกู โอเคไปแล้วครับ กูไม่ยุ่งกับมึงละไปแล้ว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 โดดจุ๊บ มันวิ่งตามกูไม่ทัน มันวิ่งตามกูไม่ทัน Yes ma'am No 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 เช็ดโด มันมีสองตัวว่ะเฮ้ย Fuck I hate you. Take this. ห้องมันใหญ่จัง กูโดดไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน น้ำมัน Thank you อยู่ตรงนู้นไปแหละมึง ไอ้เหี้ยไม่มีกล่องแล้ว เอาแขนไป เอาไป Fuck อีเชี่ย อ๋อมันแดกเนื้อมันแดกเนื้อ มันแดกเนื้อมันแดกเนื้อสวิตช์อยู่ไหนวะ มันเป็นปลาปิรันย่าเวอร์ชันไม่มีเงานะครับ Hello กูยังไม่เห็นสวิตช์เลย เอานี่เลย Fuck มันไม่ respawn เลย วิ่ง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 หาสวิตช์เร็วหาสวิตช์ No กูเจอแต่ อะไรเนี่ย Shit เอากล่องไปแทนได้ไหม ฟาก กูไม่ใช่เนื้อให้มึงแดกได้อย่างเดียวนะเฮ้ย เปิดประตูเลยไม่ได้เหรอวะ อุ้ย มันผลักกล่องได้ด้วย Fuck you สวิตช์อยู่ไหนวะ อันนี้ไปก่อนแล้วกัน The flesh can act as a distraction กูโดนกัด2ทีตาย เยี่ยมไปเลย แล้วกูจะมาโผล่ตรงไหนเนี่ย โอเค น้ำมันกูก็หายไปแล้ว แดมิด อ่ะ สวิตช์อาจจะอยู่กลางห้องก็ได้ ใครจะไปรู้ แล้วแม่งอยู่ไหนวะ ไอ้ห่าปิรันย่านั่นน่ะ ออกมาดิ มา โห มันกินใหญ่เลย เออ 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 เออมาเจอมาเจอ อย่าตามกูได้ไหมขอร้อง ไปตามเนื้อย่างของมึงไป สวิตช์อยู่ไหน สวิตช์อยู่ไหน เอ้า อ๋อ กูควายอีกแล้วนะครับ ขอบคุณ เอาไป โอเค หมุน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 สิหมุน Daniel come on hurry up shit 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 โอเค โอเค I'm still alive แดกไปสิว่ามึง แดกไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าก้มอย่าก้มแดเนียล No open the fucking door and then close it yeah กูปลอดภัยไหมวะ อย่าบอกกูนะว่ามันพังประตูได้ ชิตชิบหายแล้ว มันทะลุประตูได้ด้วย นั่นมันอะไร Hollow needle Strong surgical needle โอ้โหมันโดดข้ามประตูมาเลยนะครับ ตั้งสิ ทำเหี้ยอะไรได้ไหมเนี่ยตรงนี้ อ้าวมันอยู่หน้าห้องเว้ย เชี่ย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  มันพังประตูจริงจัง เอากล่องมา อายา yes ดีนะไม่มีคนโทรขึ้นมาด่ากูที่วิ่งเสียงดัง เชี่ยเชี่ยเชี่ยน้ำอีกแล้วกูต้องรีบวิ่ง เปิด ไม่ใช่ stream นี้ เปิดสิFuck fuck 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 me fuck hell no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  you're not going to kill me you're not going to kill me You do not kill me. Yes. กูเกลียดน้ำแล้วนะครับเกมนี้กูเกลียดน้ำมากๆเลยกูเกลียดชิบหายเลย กูกลัวแล้ว กูมือสั่นแล้ว เย้พ้นจากน้ำแล้ว Oh my god I feel so good อุ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยเป็นที่ที่ผ่อนคลายซะหน่อยละ มีลมมาเย็นสบายจัง เมื่อเทียบกับเมื่อกี้กูรู้สึกเย็นสบายมากอุ้ย มาอาบน้ำอะไรตรงนี้เนี่ยเธอ ลุกขึ้นมาเร็ว อย่าอาบน้ำตรงนี้ไม่เอาเดี๋ยว เธอเป็นรูปปั้นหรือเปล่า อีหนวด The Mist หรือเปล่าเนี่ย อิว ใครแม่งตกแต่งบ้านอย่างนี้แสดงว่าแม่งต้องสอบตกสถาปัตย์หรือเปล่าวะ แม่งแต่งได้แบบไม่ให้รสนิยมคนเจ้าของบ้านเลย แม่ง กลัวนะ Tinderbox ก็หมดแล้วจุดเทียนไม่ได้อีก อะไรครับ คุณลมคุณต้องการอะไร ปิดประตูไป ผมยังไม่อยากคุยกับคุณตอนนี้ เอ้าทำไมเพลงดับ เอ๊ะเพลงอย่างนี้ผ่อนคลาย <sighs> โอ้ เกือบไปแล้ว กูรู้สึกกูอยากนั่งนิ่งๆแล้วก็ ชิล มีหีบให้กูด้วยขอบคุณมาก ตรงนี้ไปไหนได้ไหมเนี่ย เทียบกับเมื่อกี้แล้วกูรู้สึกกูผ่อนคลายมาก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 ถึงมากที่สุดนะครับ <sighs> วิ่งวนรอบบันไดสักรอบหนึ่งเพื่อสุขภาพที่ดี อุ้ย เราเห็นอะไรอยู่หลังประตู ตรงนี้ไม่มีหีบใช่ไหม ตรงนี้มีแค่แจกันเล็กๆน้อยๆ โยนแล้วก็แตก โอเค ก่อนที่เราจะไปยังประตูที่คุณลมเปิดให้เรา เราก็จะทำการเซฟแล้วก็หยุดไว้เท่านี้กันนะครับ Like Favorite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม Fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี อย่าอยู่ในน้ำนานเกินไปนะครับ